ที่ใจต้องการบอกให้เธอไปแล้วดวงใจของฉันแม้แค่นานสักเท่าไหร่ตัวฉันเองคงพอได้ขอแค่เพียงได้เราใกล้ๆเธอ
คือ ฝั่งนั้นได้อีกคนไหมฮะ อ่า
นี่จบบริบูรณ์แล้ว เฮ้ย ผ่านไปไวเหมือนกันเนาะ หนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์
สนุกไหมครับ มีความสุขไหมฮะ เราไม่
ไหนมีใครร้องไห้กันบ้าง
ไม่เห็นเศร้าตรงไหนเลย
ไปข้างบนเศร้าไหมครับ
ไม่เป็นไรนะครับโอ้
โอ้ย ข้างล่างก็เศร้า
โอ้ไม่เป็นไรนะครับโอ้
โอ้ เฮ้ยสนุกมากๆเลยนะครับ จริงๆ จริง ๆ ต้องขอบคุณทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ จริง ๆ ที่สร้างเรื่องดีๆแบบนี้มาขอบคุณทีมเขียนบทนะครับผม ทีมเขียนบทมากๆเลยนะครับตบมือให้หน่อยครับ ขอบคุณมากๆเลยอ่ะ ขอบคุณ Open Label ด้วยที่ ที่ได้แบบมีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมา แล้วก็ทำให้แบบ Century of Love วันนี้แบบผมรู้สึกสิบตอน ผมรู้สึกไม่เสียดายเลยที่ผมได้ผ่านเวลา หก เดือนมาด้วยกันกับเพื่อน แล้วก็ได้มาเห็น react จากทุกคนวันนี้แบบจริง ๆ อ่ะ ผม ขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
เหมือนอย่างที่เคยบอกนะครับว่าผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้มายืนต่อหน้าแฟนคลับ วันนี้เหมือนเราโตขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะ วันนี้อยากอยากขอบคุณทุกภาคส่วนเลยนะครับขอบคุณ ขอบคุณตั้งแต่ ขอบคุณอีกสักรอบช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วกันที่ เชื่อในตัวพวกเราสองคน ขอบคุณพี่หนุ่ยพี่ป้อนนะครับที่คอยแบบว่าดูโปรเจกต์พวกเรามาตลอดขอบคุณทีมเขียนบทนะครับขอบคุณพี่หวอวรวิทย์ด้วยนะครับแล้วก็พี่มี่ด้วยผู้กำกับสองคนสองท่านของเรานะฮะ แล้วก็ขอบคุณ Open Label ด้วยที่ support ในทุกๆทางทุกอย่าง ผมเชื่อว่าเส้นทางของเราวันนี้จากสำหรับ Century of Love สำหรับต้าห์อู๋ออฟโรดผมรู้สึกว่ามันคงเป็นอีกแค่หนึ่ง step ซึ่งมันเป็น step ที่ใหญ่มากๆแล้ววันนี้ดีใจที่ มีคนมาร่วมทางกับพวกเรา ขึ้นเยอะขึ้นเลย
เยอะขึ้นมาก
ก็อยากจะฝากพวกเราทั้งสองคนต้าห์อู๋ออฟโรดต่อไปด้วยนะครับ ก็ต่อจากนี้พวกเราจะเรียนรู้และโตโตกันขึ้นไปอีกไม่ใช่แค่พวกเราสองคนนะครับ มันก็ลิ้นเปลี้ยไปนิดนึง ภูมิใจเนาะ แต่ว่า เราจะเติบโตกันขึ้นไปเรื่อยๆ และพวกเราสัญญาทั้งออฟโรดด้วยแล้วก็ทีมด้วยว่าเราจะทำผลงานมาให้ทุกคนร้องไห้แบบนี้เรื่อยๆครับ
ใช่ครับ อ่าขอบคุณเพื่อนๆนักแสดงทุกคนนะครับตบมือให้เพื่อนๆนักแสดงหน่อยได้ไหมครับ
นะคือว่า
คือทุกคนสมบทบาทไหมครับ สมบทบาทมากใช่ไหมเต่าแล้วคุณเคลมเลยนะ
ขี้เคมาก
คุณเคลมเลยนะ
ไม่ ไม่รู้อะไรสักอย่าง รู้อยู่อย่างเดียว
อ่า
จากที่ผมคำนวณดวงของคุณมาแล้วเนี่ย คุณกำลังจะเจอเนื้อคู่เร็วๆนี้ครับ เขินอะไร
เออ
พี่กำปั่นเขินอะไรไหนมองหน้าก่อนสิ
ครับ จริงๆต้องอยากขอบคุณนั่นแหละเพื่อนๆนักแสดงทุกคนที่มาร่วมสร้างสีสันมาร่วมเติมเต็มให้แบบซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่สมบูรณ์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะนี่ขอบคุณทิงเซีย ที่ให้กำลังใจมาตั้งแต่แรกด้วยนะครับผมขอบคุณนะทุกๆคนเลยจริงๆขอบคุณแบบมากๆเลยว่า เอ้ยถ้าไม่ได้กำลังใจจากทุกคนในวันนั้นเราสองคนไม่รู้ว่าแบบจะผ่านแรงกดดันได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่าทุกคนมีประสบการณ์ในการแสดงมาเยอะมากๆเลย ก็ขอบคุณที่มาเติมเต็มนะครับจริงๆตบมืออีกรอบครับ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปอีกหนึ่งซีนสุดท้ายนะครับ ขอเดี๋ยวขอเชิญคุณอุ้มด้วยนะครับอ่าเป็นอ่า หัวหน้าบอสนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน
เอ้ย
Open Label
เออ
เป็นแม่สุดที่รักที่ผลักดันพวกเรามาตลอด
เออ
ผมขอพูดนิดนึงแล้วกันผมไม่เคยขอบคุณพี่อุ้มต่อหน้าสาธารณชนเลย พี่อุ้มเป็นคนที่เชื่อในพวกเราทั้งสองคนในวันที่ไม่มีใครเชื่อในพวกเรา ในวันที่ไม่มีใครเชื่อในพวกเราสองคนเลย พี่อุ้ม พี่นุ่นแต่
ใช่
พี่เอ๋ย มีอยู่ไม่กี่คนที่ support เรา
พี่ชายด้วย
พี่สายด้วย กูค่อยๆไล่ลำดับ เพราะฉะนั้นแบบว่า ถึงทีมเราจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็มีคนอยากเข้าทีมเราเยอะอยู่แต่ว่า เราลุยไปด้วยกันต่อนะครับพี่อุ้มขอบคุณมากครับ ถ่ายรูปถ่ายรูป